ครับก็มาสวนเด้อมื้อนี้ เก็บบักทัน เดี๋ยวพักเที่ยงไปหาปลา เดี๋ยวสิไปใส่ด่าง
แม่
ลุงถ่ายวิดีโอมาได้ปลาหำ
ไปน้ำก็เลยไปแทงดากตูดบัก แต่ที่ไปว่ายน้ำตุ้มตุ้ม ยำน้ำนะ
นี่ครับบักทันกางมุ้ง กันแมลง
ชาวประมงเหรอ ไป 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 เดี๋ยวจะดันก้นไปเลยนะ ยังนะ ไปสาวอุ้มต้องไล่กูลงภาษาเด้อ กูจะเป็นแมวน้ำ มึงต้องลงสาไปลิ้นน้ำกู สมมติแกจะเป็นแมวน้ำเนี่ย
นี่ก็ผัก บักพริก บักถั่ว
ไป
ปลูกไว้กิน
วิ่งแล้ว
ครับ ก็เดี๋ยวสิมาใส่ด่างเด้อ จักสิได้น้อยได้หลายล่ะ ครับ ก็ใส่ด่างแล้วล่ะ หนาว อากาศ 13 องศาอยู่นี่ เดี๋ยวถ้าจะข้าวมันบ่ได้ลงไหล ด่างไว้ละ แดดออกก็หนาวคือเอา โอ้ย หนาว
หนาวอยู่ไส บ่เห็นหนาว
ครับ ลงคราวเดียวหนาว แต่ตัวใหญ่อยู่
บ่เห็น เห็น
เห็นอยู่บ่
จากข่อยนี่บ่เห็น มันเหลือบตา
เอาปิดวิดีโอ